ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเรากันก่อนนะครับอยากร่วมร่วมสนุกไปกับการเชียร์ฟุตบอลเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเว็บไซต์เซมเป้มิลานนะครับก็ได้เขียนบทความออกมานะครับวิเคราะห์แท็กติกของเอซีมิลานครับที่ทำได้แค่เสมอกายารี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งนี่เนี่ยก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งแหละครับที่พวกเขาเนี่ยมีปัญหานะครับกับการมาเจอกับทีมที่มาตั้งรับลึกแล้วก็แพ็กเกมแดนกลางให้แน่นนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยครับว่าปัญหาของมิลานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับมาพูดถึงรายชื่อครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เนี่ยมิลานครับยังคงเล่นในระบบเก่งของพวกเขานะครับนั่นก็คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีจานลุจิดอนนารุม่านะครับเป็นผู้รักษาประตูครับสี่กองหลังครับจากขวาไปซ้ายครับมีดาวิเดคาลาเบรียไซมอนเคียฟิกาโยโทโมรีนะครับและก็เตโอเอร์นันเดสส่วนมิดฟิลด์คู่กลางสองคนนะครับแช่งด้านของอิสมาเอลเบนนาแซนะครับจับคู่กับฟลองเคสซิเย่ครับในลูกสามคนครับจากปีกขวาไปปีกซ้ายเนี่ยก็มีทางด้านของอเล็กซิสเซเลเมเกอร์นะครับบราฮิมดิอาซและก็ฮาคานคานาโนกลูครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับคือด้านของอันเต้เรบิตครับทางด้านกายารี่นะครับเกมนี้เนี่ยเลโอนาร์โดเซมปรีซี่ครับให้ทีมเนี่ยเล่นในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับนายทวารครับเป็นอเลสซิโอคราโยครับส่วนสามกองหลังเนี่ยประกอบไปด้วยลูก้าเซปปิเตลลี่นะครับเดโกโกดินและก็อันเดียคาโบนี่ครับวิแม่ฝั่งขวากับซ้ายนะครับใช้นาฮิตันนันเดสนะครับและก็ซาลัมบอสไลไลโกจานิสนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนครับเป็นด้านของอลิซานโดไดโอล่านะครับจับคู่กับรัสวานมาตินครับขณะที่กองกลางตัวรุกนะครับใช้รัตยาเนียงโกลันนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับเป็นเลโอนาร์โดปาโอเลตตินะครับจับคู่กับชูอัลเปโดรครับจุดแข็งสำคัญครับที่ทำให้มิลานเนี่ยเอาชนะทั้งยูเวนตุสแล้วก็โตริโนในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือการเล่นเกม pressing นะครับรวมถึงการเล่นเกมโต้กลับที่อันตรายครับอย่างในตอนที่กายารี่นะครับเป็นฝ่ายครอบครองบอลเนี่ยมิลานก็ไล่กดดันครับโดยจะเพิ่มนักเตะเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการ pressing ครับจังหวะที่บอลเนี่ยอยู่ทางริมเส้นครับส่วนคานาโนกลูนะครับก็ทำหน้าที่นะครับยืนคุมพื้นที่ครับเพื่อเป็นการปิดช่องทางในการจ่ายบอลกลับหลังครับแต่สิ่งที่ขาดหายไปนะครับของมิลานเนี่ยในเกมนัดนี้นะครับก็คือการเคลื่อนที่ครับอย่างในจังหวะนี้นะครับเรบิตเนี่ยยืนนิ่งอยู่กับที่นานจนเกินไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยเขาไม่ยอมวิ่งออกไปทางด้านข้างนะครับส่วนการเคลื่อนที่ของตัวกลางนะครับยิ่งไม่ต้องถามเลยนะครับเพราะในจังหวะนี้นะครับคานาโนกลูเนี่ยตัดเข้าในมาครับสองกองกลางที่เติมขึ้นมาเนี่ยก็เติมมาได้ช้ามากๆครับจังหวะต่อเนื่องนะครับจากภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทั้งดีอาร์ตกับเซเลเมเกอร์เนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับทั้งสองคนเนี่ยครับถูกปิโอลี่เนี่ยสั่งให้คอยเล่นในพื้นที่ระหว่างลายครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยยืนทับตำแหน่งกันครับการตามประกบเรบิตเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายของฝั่งกายารี่ไปโดยปริยายครับ สุดท้ายแล้วนะครับ play นี้เนี่ยมันก็จบลงด้วยการยิงไกลนะครับของเซเลเมเกอร์ครับแต่มันเนี่ยก็ถูกเซฟเอาไว้ได้ครับโดยคราโญ่นะครับแถมช็อตนี้นะครับตัวเติมที่จะมาเล่นกับเซเลเมเกอร์เนี่ยก็ไม่มีนะครับการจ่ายบอลของคานาโนกลูเนี่ยนี่ก็เป็นการจ่ายบอลที่เหมือนกับว่าขอไปทีครับเพราะมันทำให้นะครับคานาโนกลูเนี่ยไม่สามารถไปเล่นชิ่ง หนึ่งสอง นะครับหรือว่าต่อบอลร่วมกับเซเลเมเกอร์ได้เลยครับอันที่จริงแล้วนะครับแม้ว่าระบบการเล่นของกายารี่นะครับจะมาเล่นในระบบ สามสี่หนึ่งสอง นะครับแต่ว่าพอยืนจริงๆแล้วเนี่ยครับพวกเขาเนี่ยยืนเกมรับกันในระบบ สี่สามสองหนึ่ง นะครับอย่างจังหวะนี้ครับดีอาร์ตกับคานาโนกลูนะครับพยายามเข้าไปเล่นในพื้นที่ระหว่างลายครับมันถูกต้องนะครับว่าการเล่นแบบนี้ของมิลานเนี่ยมันก็เพื่อทำให้กายารี่นะครับรู้สึกสับสนครับแต่เราจะเห็นนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยในลายกองหลังสี่คนของกายารี่นะครับมิลานเนี่ยมีเพียงแค่เรบิชคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ยืนในพื้นที่ตรงนี้ครับเพราะงั้นแล้วนะครับเมื่อมีบอลเนี่ยมาถึงตัวที่เล่นระหว่างลายครับมันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้เล่นกายารี่นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะออกจากตำแหน่งนะครับในการไปไล่แย่งบอลครับสิ่งหนึ่งที่มิลานมีปัญหาครับสิ่งนั้นเนี่ยก็คือการตัดสินใจครับอย่างเช่นจังหวะเล่นเกมรุกช็อตนี้นะครับที่มิลานเนี่ยอยู่ในสถานการณ์สามต่อสี่ครับพวกเขาเนี่ยมีโอกาสดีมากๆนะครับสำหรับการคุกคามเกมรับของกายารี่ครับจังหวะนี้เนี่ยคาลาเบรียครับมีตัวเลือกถึงสี่ทางครับสามตัวเลือกแรกเนี่ยก็คือการเปิดบอลอัดเข้าไปตรงกลางเลยครับเพราะจังหวะนี้เนี่ยมีนักเตะมิลานครับที่พร้อมวิ่งเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยถึงสามคนครับเขาจะเปิดให้ใครก็ได้นะครับส่วนอีกทางเลือกหนึ่งนะครับคือจ่ายออกไปทางด้านข้างครับให้กับเซเลเมเกอร์ที่พร้อมจะเปิดบอลอยู่แล้วครับแต่ผลลัพธ์ในจังหวะนี้ของคาลาเบรียนะครับก็คือว่าเขาครับเลือกจะยิงไกลครับทางด้านของกายารี่นะครับถ้าพวกเขาเนี่ยได้บุกเมื่อไหร่นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้รับอิสระในการเล่นพอสมควรครับและมีความมั่นใจมากๆนะครับภาพนี้นะครับเราก็ได้เห็นถึงความมั่วซั่วครับในการป้องกันของมิลานครับเพราะว่าจูจูเนี่ยเตโอครับที่เล่นเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยเขาต้องออกมา cover ตำแหน่งของคาลาเบรียนะครับที่เป็นแบ็กขวาครับซึ่งพอเป็นอย่างนี้นะครับคาลาเบรียเนี่ยก็ต้องสลับไปเล่นตำแหน่งของเตโอครับแถมโทโมริกับเบนนาแซนะครับก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเตโอมากนักนะครับแต่โชคยังดีนะครับที่ในจังหวะนี้เนี่ยปาโวเลตตินะครับโดนทางด้านของไซมอนเคียร์เนี่ยดูแลเป็นอย่างดีครับจังหวะต่อมานะครับเปโรเนี่ยก็ตัดเข้าเท้าขวานะครับเพื่อจะเปิดบอลให้กับปาโวเลตตินะครับซึ่งเป็นนักเตะของกายารี่คนเดียวครับที่อยู่ในกรอบเขตโทษครับและจากการที่เบนนาแซเนี่ยไม่ได้มาช่วยตั้งแต่แรกครับมันจึงทำให้เปโรเนี่ยมีเวลาในการเปิดบอลให้กับปาโวเลตติครับแต่ไซมอนเคียร์นะครับก็อ่านเกมเอาไว้หมดแล้วนะครับและฟอร์มของเขาในเกมนัดนี้นะครับทำให้หลายคนนะครับออกมายกย่องนะครับว่าเพราะเคียร์นี่แหละครับที่ทำให้เกมนี้เนี่ยมิลานได้ clean sheet ออกมาครับและไม่แพ้นะครับการเล่นลูก set piece ของกายารี่นะครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบการเล่นที่น่าสนใจเหมือนกันครับนักเตะของกายารี่เนี่ยจะไปยืนรวมกันนะครับตรงบริเวณจุดยิงจุดโทษครับนี่เนี่ยส่งผลให้มิลานนะครับสับสนกับการตามประกบแบบตัวต่อตัว การวิ่งไปเสาแรกของนักเตะกายารี่นะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนที่ที่ฉลาดนะครับเพราะว่ามันเป็นการดึงตัวประกบเนี่ยให้วิ่งตามเข้าไปครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่หน้าปากประตูเนี่ยให้โล่งโจ้งที่สุดนะครับเพื่อง่ายครับต่อการลุ้นประตูครับกลยุทธ์นี้ของกายารี่นะครับใช้ออกมาแล้วเนี่ยมันได้ผลนะครับเพราะว่าเมื่อเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยโกดินครับกระโดดโหม่งเหนือไซมอนเคียร์ครับซึ่งมันเป็นลูกโหม่งที่ทรงพลังครับแต่ว่าครับดอนนารุมม่าเนี่ยยังช่วยเซฟเอาไว้ได้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำครับเล่นไปเล่นมานะครับเป็นมิลานครับที่ใจเริ่มมาอยู่กับเนื้อกับตัวครับนี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมครับในช่วง สี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันเนี่ยกายารี่จึงเปลี่ยนไปยิงกันแบบ ห้าสามสอง ครับอย่างจังหวะนี้นะครับเราเห็นได้เลยครับว่ามีนักเตะมิลานเนี่ยที่ไปยืนในพื้นที่ระหว่างลายเนี่ยมากถึง ห้า คนครับแต่ถึงแม้นะครับจะมีตัวเล่นระหว่างลายถึง ห้า คนเนี่ยแต่ว่าก็ไม่มีใครเลยครับที่เคลื่อนที่แล้วก็ทำให้เกมรับของกายารี่เนี่ยเสียขบวนครับกายารี่เนี่ยจึงยิ้มเลยครับกับการเล่นแบบนี้ของมิลานครับส่วนการเปลี่ยนตัวนะครับด้วยการส่งราฟาเอลเลเอาลงไปเนี่ยนี่ก็เป็นการเปลี่ยนตัวที่สเตฟานโนปิโอลี่นะครับหวังให้ลูกทีมครับเล่นกันแบบสร้างสรรค์มากกว่าเดิมครับมีหลายครั้งนะครับที่เลเอาเนี่ยออกไปรับบอลตรงริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแต่จากภาพนะครับเราก็จะเห็นอีกเหมือนกันนะครับว่ามิลานเนี่ยมีนักเตะถึง เจ็ด คนครับที่ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับกับปักหลักนัวนะครับด้านข้างเลยครับไม่มีใครเลยนะครับที่เข้าไปอยู่ในโซนของการยิงจุดโทษครับซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นการเล่นเกมรับนะครับที่กายารี่เนี่ยยิ้มออกอีกครั้งหนึ่งเลยครับเพราะมันง่ายต่อการป้องกันเอามากๆครับการลงมาของมานด์ซุคิชนะครับแน่นอนครับว่าปิโอลี่เนี่ยก็หวังจะใช้สภาพร่างกายของเขานะครับในการเก็บกินลูกอากาศครับนักเตะเนี่ยก็ขยับเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับใกล้กับจุดยิงจุดโทษมากขึ้นครับมันคุกคามกองหลังของกายารี่ได้นะครับจังหวะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากองหลังของกายารี่เนี่ยพวกเขามีหน้าที่กันทุกคนครับแต่สุดท้ายนะครับมันก็จบลงด้วยการยิงไกลแหละครับของซามูคัสติลเยโคนะครับสรุปก็คือว่าครับมิลานชุดนี้เนี่ยไม่เคยเรียนรู้เลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเล่นอย่างไรนะครับถ้าทีมเนี่ยไม่มีอิบราฮิโมวิชครับเกมกับยูเวนตุสนะครับที่ชนะได้เนี่ยก็ชนะได้เพราะมิลานเนี่ยมีพื้นที่ในการบุกครับส่วนเกมกับโตริโน่นะครับที่ชนะได้มากมายมหาศาลเนี่ยก็เพราะว่าระบบของโตริโน่เนี่ยมันพังครับแต่เมื่อครับมาเจอกับทีมที่มาตั้งรับเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วครับว่าการสร้างสรรค์เกมของนักเตะมิลานเนี่ยเข้าขั้นหายนะสุดๆครับซึ่งเกมสุดท้ายกับอตาลันตานะครับหากปัญหาเหล่านี้ยังอยู่เนี่ยก็อย่าไปเล่นเลยครับอยู่ว่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เล่นในลีกต่อไปเนี่ยดีแล้วครับไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาครับแฟนบอลเอซีมิลานทุกท่านเลยครับมีความรู้สึกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเลยครับกับแท็กติกของมิลานครับอย่าลืมไปเล่นแข่งใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ